อาจารย์มกุฎบอกว่าปัญหาการต่างๆของระบบเนี่ยปัญหาของหนังสือเนี่ยคืออาจารย์ศึกษามาตั้งแต่อายุ13แล้ว อาจารย์ได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้างที่มันเป็นปัญหาของระบบหนังสือในประเทศ Thai เนี่ยฮะ
คือ เรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือว่าเกิดความเหลื่อมล้ำกันระหว่างเด็กเมืองกับเด็กชนบท
อืม
เด็กชนบทแทบจะไม่มีโอกาสได้อ่านหนังสือตั้งแต่สมัยผมนะสมัยผมไม่มีเลย สมัยหลังก็ค่อยๆดีขึ้นแต่ว่ามันก็ยังเหลื่อมล้ำกันอยู่นั่นเอง ห้องสมุดโรงเรียนในต่างจังหวัดไม่ค่อยมีคนใส่ใจดูแลที่สำคัญก็คือหัวใจของห้องสมุดไม่มีบรรณารักษ์ในห้องสมุดโรงเรียนไม่มี
อืม
พอไม่มีบรรณารักษ์ก็จบตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเพราะว่า ต่อให้มีหนังสือดีดีและมากเท่าไหร่ก็ตาม ถ้าไม่มีบรรณารักษ์คอยแนะนำคอยกระตุ้นคอยชักจูงเด็กให้เข้าห้องสมุด เด็กก็ไม่เข้าหรือเข้าก็เข้าอย่างไม่เข้าใจไปหยิบหนังสืออะไรมาก็ไม่รู้อ่านบางทีอ่านหนังสือไม่เหมาะแก่วัย
อืม
อ่านหนังสือไม่เหมาะแก่สภาพของเด็ก
อืม
เด็กก็อาจจะเบื่อหนังสืออาจจะเกลียดหนังสือไปเลยก็ได้
ไม่คือจริงๆนี่คือปัญหาคือเรา หนังสือมันเข้าไม่ถึงคนเหรอฮะอาจารย์อืม
ประเทศ Thai ในเรื่องหนังสือนี่มันมีปัญหาทุกเรื่องทุกประการตั้งแต่เริ่มตั้งแต่คนเขียนหนังสือ
อืม อืม
บรรณาธิการสำนักพิมพ์ราคากระดาษ
อืม
สายส่งร้านค้าร้านหนังสือเล็กๆจนกระทั่งนักวิจารณ์บรรณารักษ์
อืม
ครูบาอาจารย์ที่สอนในมหาวิทยาลัยหรือสอนในโรงเรียนชั้นมัธยม ไปจนถึง108เลยเรียกว่า108ปัญหา108
คืออันนี้เป็นส่วนหนึ่งไหมอาจารย์ที่ทำให้อาจารย์แบบรวมตัวกับเพื่อนๆส่วนหนึ่งที่มาทำสำนักพิมพ์ผีเสื้อเนี่ยอาจารย์
คือตอนที่เริ่มทำสำนักพิมพ์ผีเสื้อนั่นนะเราไม่ได้คิดไกลถึงขนาดนี้หรอกเราคิดเพียงแต่ว่าเมื่อเราทำนิตยสารอยู่ได้เพียง1 เดือนแล้วมันก็หมดอายุไขของมันเราก็ทำใหม่อีกแล้วคนก็ซื้ออ่านแล้วก็พอถึงสิ้นเดือนปั๊บเขาก็ทิ้งไป
อืม อืม
แต่บังเอิญมีหนังสือเข้ามาเล่มหนึ่งตอนนั้นชื่อโตโตจังเด็กหญิงข้างหน้าต่าง
อืม
แล้วเราก็เริ่มทดลองแปลและพิมพ์ปรากฏว่ามันดีนะตลาดเขาก็ยอมรับดีเชื่อหรือไม่ว่าเมื่อสักประมาณ20 ปีที่แล้วเนี่ยหนังสือเล่มนี้พิมพ์ภาษา Thai ครั้งแรกเนี่ยนะครับ พิมพ์ 10,000 เล่มขายได้ หมดภายในเวลา2
อืม
สัปดาห์
ซึ่งปัจจุบันมันเป็นไป
เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้
อืม
2 สัปดาห์หมดเลยหมื่นเล่มคนก็มารอกันหน้าสำนักพิมพ์ขอซื้อขอนำไปขายครูบาอาจารย์ส่งจดหมายมาทุกคนตื่นเราก็เห็นว่าหนังสือดีเนี่ยมันควรจะทำนะเพราะว่ามีคนต้องการมาก หลังจากนั้นเราก็ตัดสินใจเลิกทำนิตยสารแล้วก็มาตั้งสำนักพิมพ์จริงจัง
อืม อืม
แล้วก็ทำนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเป็นเวลาสักประมาณเกือบ30 ปีแล้วเราเริ่มจากหนังสือเด็กนะครับเริ่มจากหนังสือเด็กหนังสือวรรณกรรมเยาวชนหนังสือสำหรับวัยรุ่นก่อนนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเด็กในรุ่นแรกๆโตขึ้นเขาก็เป็นผู้ใหญ่เขาก็บอกว่าทำไมไม่ทำหนังสือสำหรับผู้ใหญ่บ้างเราก็เริ่มมีหนังสือผู้ใหญ่ผสมกันไปค่อยๆโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้นจนกระทั่งท้ายที่สุดเราก็มีสำนักพิมพ์
อ่า อืม
ที่แตกแขนงออกไปเป็นสำนักพิมพ์แปลหนังสือจากภาษาต่างๆ
อืม งานส่วนใหญ่นี้จะเป็นเหมือน วรรณกรรมเยาวชนแบบคลาสสิกด้วยแล้วก็วรรณกรรมคลาสสิกอย่างอาจจะมีแบบดอนกีโฮเต้อะไรอย่างเงี้ยที่ทำออกมาเนี่ยฮะอาจารย์จริง
ครับ ครับ
จริงๆตอนที่ทำพวกนี้นี่คืออาจารย์คิดเรื่องอะไร
คือในประเทศที่พัฒนาแล้วทั้งหลายเนี่ยนะครับไม่ใช่ประเทศเจ้าของภาษาเนี่ยไม่ใช่ประเทศที่ใช้ภาษาอังกฤษหรือใช้ภาษาสเปนประเทศอย่างประเทศจีนประเทศ
อ่า
ญี่ปุ่นประเทศเกาหลีพวกนี้เนี่ยเขาต้องแปลรัฐบาลของเขาต้องคิดเลยว่าเราจะต้องแปลวรรณกรรมคลาสสิกของทั่วโลกมาให้คนของเราอ่าน เพราะว่านี่เองเป็นจุดเริ่มต้นของหลายๆสิ่งหลายๆอย่างโดยเฉพาะในระบบหนังสือเพราะอะไรเพราะถ้าเผื่อว่านักเขียนของชาติเขาได้อ่านหนังสือคลาสสิกหนังสือดีที่โลก รับประกันแล้วมาเป็นเวลาตั้ง 400-800 ปีเนี่ยนั่นแสดงว่า เราให้ความรู้โดยตรงแก่คนที่ผลิตผลงาน
อืม
เราไปดูถูกคนอ่านต่างหากว่าเฮ้ยคลาสสิกคน Thai ไม่อ่านคลาสสิกเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับทุกคนนะครับสำหรับทุกชาติถ้าไม่เช่นนั้นประเทศใหญ่ๆอย่างประเทศจีนเขาไปกวาดเอาคลาสสิกของทั่วโลกมาแปลทำไมเรื่องการแปลคลาสสิกมาเป็นภาษาของตัวเองเนี่ยต้องเป็นนโยบายของรัฐบาลเพราะมันเป็นเรื่องใหญ่
อืม
และมีวิธีการทำงานที่ค่อนข้างจะยุ่งยากพอสมควรว่าบางทีมันต้องใช้เวลาต้องใช้ทุนมากนะครับ
อืม แล้วผีเสื้อ ก็แต่ละเล่มก็ต้องใช้ทุนมากเหมือนกันแต่จริงๆผีเสื้อทำเองนี่แล้วจะอยู่ ไหวไหวไหมอาจารย์
คือถ้าเผื่อว่าพูดถึง การตลาดการค้า
อืม
มันก็ควรจะเจ๊งไปสักประมาณ20 ครั้งแล้วเพิ่งมาเมื่อสักประมาณเดือนที่ผ่านมาเมื่อบรรณาธิการอำนวยการเสียชีวิตนะครับอาจารย์ผกาวดีตายไป
อืม
ก็มีข่าวลือว่าสำนักพิมพ์ผีเสื้อจะเจ๊ง
อ่า
ก็ผมบอกว่าแล้วก็มีคนเข้ามาถามว่าจริงหรือที่มีคนพูดกันว่าสำนักพิมพ์ผีเสื้อจะเจ๊งผมบอกจริงครับ
จริงหรือ
คือในขณะนั้นเนี่ยอยากจะตอบเพียงแต่ว่าจริงมีคนพูดกันจริง แล้วก็ทุกคนก็เป็นห่วงนะครับทุกคนเป็นห่วงเป็นใยว่า จะช่วยกันได้ไหมจะช่วยกันอย่างไรดีถึงขนาดที่จะบอกว่าจะลงขันจะเอาเงินมาช่วยอะไรเราก็พยายามนั่ง
อืม
นึกแก้ปัญหานะครับหลังจากที่หัวเรือ เสียชีวิตไป เราก็ต้องพยายามที่ จะคิดว่าเราจะอยู่กันอย่างไรต่อไปก็ปรึกษากันไปปรึกษากันมาในที่สุดบรรณาธิการอาวุโสที่สุดอายุเกือบ100 ปีก็อธิบายว่า เราควรจะทำอย่างไรเราควรจะอยู่อย่างไรในที่สุดเราก็ตัดสินใจเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เองว่าโอเคตกลงเราจะอยู่ต่อไปเราจะทำต่อไปอีกสัก4ชั่วอายุคน
คือจริงๆสำนักพิมพ์ผีเสื้อเองเนี่ยก็เหมือนเคยเป็นหนี้ เกือบ20 ล้านอาจารย์ใช่ไหมคือบอกว่าตอนนั้นบอกว่าจะปิดมันเกิดอะไรขึ้นอาจารย์
คือมันขาดทุนสะสมมานานนะครับขาดทุนทีละเล็กทีละน้อยพอมาถึงภาวะเศรษฐกิจมันแย่ในปี 2530 กว่าๆนั่นนะ
มันจะขาดทุนเพราะเราพิมพ์หนังสือแบบคลาสสิกด้วยหรือเปล่าเพราะ
ก็มีส่วนนะครับเพราะว่าหนังสือเราสมมติว่าพิมพ์มา 3,000 เล่มแต่ก่อนพิมพ์10,000 เล่มมันขายได้หมดนะครับแต่พอมาระยะเวลาต่อมาแม้แต่
อืม
3,000 เล่มนี่ก็ขายยากแล้ว
อืม
คนก็ซื้อก็น้อยลงหนังสือเหลือกลับคืนอยู่ในสต็อกก็มากขึ้นนะครับเงินที่มันจะต้องจ่ายดอกเบี้ยมันก็เพิ่มพูนขึ้นสวรรค์อาจจะทดสอบอะไรบางอย่างก็ส่งคนมาบอกว่าอยากจะช่วย
อืม อืม
ยืมสตังค์โดยที่ไม่คิดดอกเบี้ยจะเอาไหมไม่มีกำหนดคืนจะเอาไหมไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยจะเอาไหม ก็หลังจากที่ไตร่ตรองอยู่1 เดือนก็บอกอ้าวตกลง แล้วภายในเวลา1
อืม
วันเขาก็เซ็นเช็คมาแล้วก็หนี้สินมันก็กลายเป็นศูนย์เราก็ทำงานอย่างไม่มีแรงกดดันไม่มีอะไรที่จะเป็น เรื่องวิตกนะครับผมก็ถามนะครับผมถามด้วยคำถามเดียวกันกับที่คุณถามก็คือว่าที่มาช่วยเหลือผมเนี่ยเป็นเพราะเหตุใด เขาบอกว่าเพราะเห็นว่าคุณตั้งใจทำหนังสือดี
แค่นั้น
ครับ เพราะฉะนั้นนับจากนั้นเป็นต้นมาผมบอกตัวเองบอกแก่ สิ่งใดก็ตามที่มีอยู่ในจักรวาลในพิภพนี้ว่า ผมจะอุทิศตนเพื่อหนังสือ
อาจารย์ครับจริงๆอย่างที่คุยค้างไว้เมื่อกี้ว่าการล้มหายตายจากของสำนักพิมพ์เล็กๆเนี่ยครับอาจารย์มันสะท้อนให้เราเห็นถึงเรื่องอะไรบ้างครับอาจารย์
ก่อนอื่นต้องตั้งคำถามซะก่อนว่าสำนักพิมพ์เล็กนั่นน่ะผลิตหนังสืออะไร
อืม
ถ้าเราตอบได้ว่าสำนักพิมพ์เล็กผลิตหนังสือดีและสำนักพิมพ์เหล่านี้ล้มหายตายจากไป นั่นหมายความว่าตลาดของเราไม่ยอมรับหนังสือดี แต่ยอมรับหนังสือในอีกระดับหนึ่งอีกประเภทหนึ่ง
อืม
เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องน่ากลัวสำหรับ ความเป็นประเทศชาติ คือถ้าเมื่อใดก็ตามชาติใดประเทศใดไม่ต้อนรับหนังสือที่มีคุณภาพหนังสือที่โลก เลือกแล้วว่าดี
อืม
นั่นแสดงว่าประเทศนั้นจะ ทรุดโทรม
แต่ว่าเท่าที่ดูก็คือมันก็เหมือน หนังสือที่ดีมันก็ยังมีขายได้แล้วก็เหมือนปัจจุบันคนบอกว่าการอ่านอาจจะแย่ลงแต่มัน
เราไม่มีสถิตินะครับว่าหนังสือในแต่ละปีเนี่ยที่ขายออกไปจำนวน เท่าไหร่ไม่ทราบนะครับกี่ล้านเล่มเนี่ยเป็นหนังสือประเภทไหนเท่าไหร่ จริงๆนะครับหมายความว่าเป็นหนังสือประโลมโลกเท่าไหร่หนังสือการ์ตูนเท่าไหร่หนังสือที่ไม่มีสาระเท่าไหร่และหนังสือที่มีสาระเท่าไหร่เราไม่มีสถิติจริงๆทีนี้เราจึงประเมินไม่ได้ว่าแท้จริงแล้วไอ้หนังสือที่ขายไปเยอะแยะนั่นน่ะมันส่งผลในการพัฒนาประเทศหรือไม่อย่างไร
คือเราไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วเราอ่านหนังสืออะไรกันอย่างเงี้ยอาจารย์
ใช่ครับใช่ครับตอบไม่ได้คือไม่มีใครตอบได้หรอกแม้แต่สำนักงานสถิติแห่งชาติก็ยังไม่เคยตอบได้ว่าคน Thai อ่านหนังสืออะไร น่ากลัว
น่ากลัว
น่ากลัวครับ
เอ๊ะเห็นอาจารย์เคยคุยเรื่องเกี่ยวกับว่าห้องสมุดโรงเรียน
ครับ
ใช่ไหมที่จริงๆแล้วก็คือเป็นต้นทางแหละสำหรับนักเรียนในการจะได้อ่านหนังสือดีๆแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น
ครับ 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 เราเคยทำวิจัยครั้งหนึ่งสักประมาณ10 กว่าปีที่แล้วนะครับไปสำรวจห้องสมุดโรงเรียนเล็กๆทั่วประเทศแล้วก็ตัวเลขที่ได้มาโรงเรียนสักประมาณ 80-90% ในสมัยนั้นเนี่ยซื้อหนังสือจากสำนักพิมพ์เพียงแห่งเดียว
มัน
ครูในโรงเรียนนั้นไม่รู้จักสำนักพิมพ์อื่นเลยนั่นคือเกิดระบบการผูกขาดขึ้น ทีนี้ไอ้ระบบการผูกขาดหนังสือในห้องสมุดโรงเรียนและในห้องสมุดสถาบันศึกษาเนี่ยเป็นเรื่องอันตราย
อืม ต้องถามอาจารย์ว่าจริงๆสิ่งที่อาจารย์ผลักดันมาตั้งแต่ แรกอย่างเรื่องของสำนักพิมพ์เรื่องของแล้วห้องสมุดเรื่องระบบการยืมหนังสือแลกเปลี่ยนหนังสือเนี่ยอาจารย์เรื่องต่างๆที่อาจารย์ผลักดันมาทั้งหมดเนี่ยตอนนี้คือมีอะไรที่ประสบความสำเร็จแล้วบ้างอาจารย์
เราก็พูดด้วยตัวเราเองว่าเราประสบความสำเร็จอย่างเช่นเวลาเราไปทำ หนังสือหมุนเวียนในมัสยิดเราก็เห็นคนซึ่งไม่เคยอ่านหนังสือเลยในชีวิตของเขาแล้วก็มาอ่านหนังสือวันละเล่มแลกเปลี่ยนกันกิจกรรมอะไรต่างๆเราก็รู้สึกว่าสำเร็จนะครับแต่เราไม่ทราบว่าเมื่อเราจากมาแล้วเขาก็ยังทำต่อได้หรือไม่หรือจะมีหน่วยงานราชการไหนที่จะไปทำสิ่งที่เราทำให้ดูแล้วบอกว่ามันประสบความสำเร็จ
อืม
เรา
อืม
ในมุมของเราเราก็รู้สึกประสบความสำเร็จเช่นเมื่อเราไปทำหมุนเวียนในโรงเรียนเด็กก็อ่านหนังสือเพิ่มขึ้นจาก
อืม
เคยอ่านปีละ5เล่มกลายเป็น37เล่มอย่างเงี้ย มันก็เป็นเรื่องความสำเร็จสำหรับเราหรือในการสอนหนังสือสอนเด็กที่ออกมาทำหนังสือเราก็ได้เด็กมาสัก 2-3 คน ที่ทำหนังสือเป็นนะครับหรือได้หนึ่งคนที่มาเป็นบรรณาธิการฝึกหัดแล้วพร้อมที่จะเป็นครูในอีก10 ปีข้างหน้าเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราสำเร็จแต่ถามว่าเราต้องการคนแบบนี้อีกเท่าไหร่เราต้องการครูที่สอนวิชาหนังสืออีกสักประมาณ100 คนในประเทศ Thai เราต้องการคนทำหนังสือเพราะฉะนั้นขณะนี้เรายังต้องการมหาวิทยาลัยอีกหลายแห่งในประเทศ Thai ที่จะผลิตบุคลากรในระบบหนังสือ
ต้องขอบคุณอาจารย์มกุฎอรดีมากนะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ซึ่งเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของวิชาบรรณาธิการศึกษา และก็ชีวิตของการเป็นคนทำหนังสือนะครับ อาจารย์ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ก่อนจากกันวันนี้นะครับ ลองหยิบหนังสือที่คุณอ่านนะครับ ขึ้นมาพลิกดูสักนิดนะครับ ว่ากำลังอ่านอะไรอยู่ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ที่มีข้อติชมหรือคำเสนอแนะนะครับ โปรดส่งมาได้ที่ 027902625-7 นะครับ หรืออีเมลและที่อยู่ตาม Facebook ตามที่อยู่ข้างล่างนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ